ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันหลายวันเหมือนกับเดียวเดียว ชื่นอุราเมื่อมาชุมนุมพร้อมรัง เปรียบเช่นดังได้ขึ้นสวรรค์เลยทีเดียว ร่วมบันเทิงใจร่าเริงหายเปลี่ยว จะแลเลี้ยวดูใคร ก็แจ่มใส ดี
พวกผม ก็ไม่รู้จะเห็นว่าด้วยความทุ่มเทด้วยความตั้งใจนะครับด้วยความจริงใจโดยเฉพาะพี่เหน่งนะครับ
ได้เวลา
พี่เหน่งมาช่วยเราทุกปีทุกปีทุกปีและไม่ใช่ว่ามาอยู่โคราชนะครับแล้วก็มาเตะ
เข็มนาฬิกากำหนด จำใจงด
เหมือนพวกผมอยู่อเมริกา
เสียง
เราก็ฟัง
บรรเลง
นะครับเราก็ฟังไม่มีใครเชื่อโอ้
หมดเวลา
นักกีฬาผมกิติมศักดิ์ดึงมาจากอเมริกานะครับ
ลาน้อง
ก็ เลยวันนี้
ให้โชคดีแล้ว
ท่าน LL คุยกันทำไงดีเราแบบไหนๆพี่เหน่งมาแล้วพี่เหน่งก็จะกลับก็บอกแล้วผมพี่เหน่งผมจะเลี้ยงพี่เหน่งได้ว่า
โอกาส
ทำไงดีเพราะพี่เหน่งเคยเลี้ยงเราที่บ้าน พอมานั่งคุยกันว่าจะเอาไปจัดบ้านพี่เหน่งเราพวกเราไม่ใช่งานใหญ่งานโตเล็กๆน้อยๆ ก็เลยก็หาตัวจีนหาอาจารย์พีระเดี๋ยวจะช่วยเขาถูก1,200ว่ะจนจะไม่รู้กูไปเรียกรุ่นเขาก็โทรมาบอกไอ้น้อยน้อยเออมึงไปหาเตาอ่ะนี่ร้านเนี่ยมันลงคุยกับน้องเขา
ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด
บอกว่าเนี่ยไปไหมวะ อยู่ตรงไหนพี่วะ บอกไม่ถูก
จำใจงด
บอกไม่ถูกไลน์ออกเพื่อจอหอเขาบอกโอ้ยไม่ใช่จอหอวะ
เสียงเพลงบรรเลง
เอาอยู่ตรงไหนเว้ย
หมดเวลา
เอาไปเอามาเอางี้เลยเนี่ยเรามาร้านหนูเนี่ยร้านเย็น
ต้องลาน้อง ให้โชคดี
ลูกรอโอเคครับ รุ่น69นะครับรุ่นพี่เราปีหนึ่ง
ต้องเลยค่ะ
เดี๋ยวใจเย็น
เรียนละเอียด
ใจร้อนใจร้อน
ละเอียดเหมือนผมเรียน
ใจร้อนอยากเห็นแม่บ้าน คือรุ่นพวกเราได้70นะครับ ไม่ห่างกันได้เรียนแล้วพวกเราเป็นคปส เรียกว่าโครงการมัธยมแบบผสม เราเลือกเรียนบางทีก็ไปชนกับรุ่นพี่ไปชนกับรุ่นน้อง อย่างผมเนี่ย ตอนเรียนม.2เรียนคณิตศาสตร์22เลขเซตนะครับไปเจอกับรุ่นพี่เรียนม.3ม.4เอ้ามาเจอกันได้ยังไงวะก็มีห้องเดียวที่เรียนมีห้องผมเลือกเรียนห้องอื่นไม่เลือกเรียน เลขเซตเขาเรียนกันมา มหาวิทยาลัยแต่ผมเรียนม.2กระแสน้ำรถไฟแหละผมเรียนจนราวจนม.3ผมไม่ต้องพูดถึงหรอกว่าเรียนโจทย์ก็จำได้ พวก ไอ้อะไรแก้วสองสีสมการเขาท่องขึ้นใจ
ร้องได้เลยไร้พ่ายไร้พ่าย
ไร้ป้าย
ไม่แพ้ใคร
ประธานโตด้วยประธานกับหัวเรือหลัก
นี่
เนี่ย
ไร้พ่ายด้วย
แล้วไม่เคยแพ้ใครครับ เขาบอกว่า70อายุจะ70แล้วนะครับใช่ไม่เคยแพ้ใครครับ
รุ่นน้องที่สุดอายุเท่าไหร่น้องเราที่เตะกับเราที่สุด
ก็
แต่น้องกันประมาณ9 ปี 10 ปีเนาะ
5 5 10 ปีแหละ
รุ่นองค์
แล้วคนยังบอกว่าปีหน้าพวกเราจะ70กันแล้วเราจะแข่งกันอีกไหม
ไม่ผมบอกผมแล้ว บอกปีหน้าผมจะ70ใช่ไหม
แล้ว ต่อไป
ของที่สร้างเนี่ยเป็นปีๆไป
ถ้วยนะครับ นี่เขาเรียกว่าถ้วย ทรงคุณเขาเรียกอะไรคุณค่าใช่ไหม
ไม่ใช่ใหญ่กว่านี้ถ้วย
ผู้สนับสนุนไม่ใช่
แต่นี้ดิ
โอ้อ่านเนี่ยผมอ่าน
ได้หลายถ้วยนะปีนี้แหละ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
มีอะไรถ้วย
ประเพณี
มารุดครับ
โอ้นี่ด้วย โอ้มารุดครับด้วย
นี่กันได้
นี่ก็ไร้พ่ายเหมือนกัน
โอ้ใช่ใช่มารุดครับ
แต่มารุดครับ
ได้แชมป์เนาะ
พี่เหน่ง
ได้
ไม่ได้
พี่เต๋าปีนี้ได้ทั้งหมด4ถ้วย
เราส่งคุณค่าเขา
มารุดครับ
ส่งคุณค่าเลย
ปีนี้แชมป์นะโควิดระบาดเลยไหม
พี่เต๋าปีนี้เราได้4ถ้วยนะลองไล่ดูที่4ถ้วยอะไร
โอ้ยต้องให้ประธานมาไล่
รองแชมป์มนุษย์ครับรองแชมป์ซีรีส์ ส่งคุณค่า
คุณค่านะ
อีกอันนึงคืออะไร
จำรางวัลได้ รางวัลได้จำรางวัลได้สี่อย่าง
มารยาทดีมารยาทเลยมารยาท
ข้างหลังเป็นสปอนเซอร์หน้าเป็นสปอนเซอร์
สติ๊กเกอร์อยู่ในสนามเนี่ย
ตั้งอะไร
ใครพัฒนา
เนี่ยลาดพัฒนาเนี่ยลูกหลาน
พี่ชายค่ะ
พี่ชาย
อ๋อหลานชาย
หลานไงเป็นสปอนเซอร์ตลอดงานเนี่ย
อเมริกาผมบุกเลยนะได้ ไกลนะมีรอบหลังเลยจากลำพูนใส่บ้าน
ได้
Take me home, down country roads.